การ config แอปพลิเคชัน iFlow นะครับ กับ CCTV Vstarcam นะครับ อ่าแล้วก็คลิกไปที่ไอคอน iFlow เลย แล้วก็ Register เป็น Facebook นะครับ ใช้ Account Facebook นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะให้ Add device นะครับ แล้วก็กด Add device เพื่อที่เชื่อมต่อกล้องกับแอปพลิเคชัน iFlow นะครับ มันก็จะมี ซี ซี ตัว คิว อาร์ code อยู่ข้างหลังนะครับ นะ มันก็จะได้ตัวมันก็หาเจอละ ทีนี้มันก็จะให้ใส่ password เราก็ตั้งตั้งค่า password ของเราเลยนะครับ กด add นะครับ แล้วก็จะ binding นะครับ แล้วก็จะเรียบร้อย มันบอกว่า password incorrect เดี๋ยวตั้งใหม่ กด add it นะครับ มันบอกว่า password incorrect อาจจะต้องมีตัวเลข นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ในการ add device นะครับ อุปกรณ์กล้อง CCTV นะฮะนี่ก็เห็นเห็นภาพนะครับ เราสามารถดูผ่านมือถือได้เลย นะครับ ปรับมุมมุมที่เราต้องการได้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณครับ